นี้อยู่กับน้ำพุชาแนลเหมือนเดิมถึงกรุงเทพแล้ว วันนี้เรามาทำเมนู เดี๋ยวพอทอดปลาสุกเราก็จะกินข้าวกันทำแจ่วพริกผงอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี้อยู่กับน้ำพุชาแนลเหมือนเดิมถึงกรุงเทพแล้ว วันนี้เรามาทำเมนู ทอดปลาช่อนแดดเดียวกันนะคะ ทอดปลาช่อนแดดเดียว ซื้อมาจาก แถวสิงห์บุรีนะคะ คุณพัฒนาอยากกินทอดปลาช่อนแดดเดียวนะคะ กินกับแจ่วพริกผงกับแจ่วที่ แม่ตำให้ตอนกลับบ้าน ง่ายๆหุงข้าวร้อนๆ นี่นะคะ โลละ280นะคะนี่3ตัวนี่ตัดเป็นชิ้นๆนะแล้วก็ อันนี้3ตัวน่าจะ210 บาทนะพัฒนาบอกไม่ถึงโล แล้วก็ทอดไฟอ่อนๆ จะได้กรอบๆเหลืองๆนะคะ ทอดไฟอ่อนๆจะได้เหลืองๆพ่อหยิบจานให้ใบนึง จานใส่ทอดปลาจานกระเบื้อง
ผมรับหมดเลยอ่ะพี่ของที่45 วัตต์อ่ะ
นี่ทอดปลา นี่ก็กลับมาจากสุโขทัยนะคะก็ต้องมาซักผ้าโอ้โห นี่2 รอบ 3 รอบแล้วนะคะ นี่ก็บรรยากาศที่กรุงเทพร้อนมาก ร้อนตับแตกเลย ร้อนจริงจัง แดดแบบเปรี้ยงๆเลย ไม่มีลมเลยนะคะ ข้างในนี่ต้องเปิดแอร์นะพัฒนาอยู่ไม่ได้ นี่เหลืองยาว อ๋อ โอเค น่ากินเนาะ ดูเนื้อมัน เนื้อปลาน่ากินอยู่นะ แล้วก็มีแจ่วอันนี้แล้วแจ่วที่ เอามาจากบ้านนะคะ ที่แม่ตำ แล้วก็จะทำแจ่วพริกผงเพิ่มอีกอย่างหนึ่ง นี่ก็จะเป็นแจ่วที่เอามาจากบ้านที่แม่ทำนะคะ นี่ ก็หุงข้าวแล้วเรียบร้อย นี่แน่ข้าวสวย ข้าวหอมมะลิยโส โอเค เดี๋ยวพอทอดปลาสุกเราก็จะกินข้าวกันทำแจ่วพริกผงอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่นะคะ สุกที่ทอดสุกแล้วน่ากินมาก ปลาช่อนเนื้อปลาช่อนแดดเดียว กับข้าวสวยร้อนๆ จะทอดสัก4 ชิ้นนะคะ แจ่วพริกผงนะคะพี่น้อง นี่ กินกับข้าวเจ้าห่อนๆนะคะพวกพริกเดี๋ยวแต่มักเผ็ดเลย สูรสแน่หน่อยนึง บีบน้ำปลาลง โอเค แล้วก็บีบบักนาวลง เรียบร้อยนะคะพี่น้อง สูตรแบบง่ายๆ กินกับข้าวหุงร้อนๆ เข้ากันขนาด